ว้าวเช้าๆฮะดูฮะ ดอกไม้ของเราบานเต็มที่แล้วฮะนะว่านมหาลาภเนี่ย หลายๆดอกเลยฮะ 4-5 ดอกสวยๆนะและอีกหลายๆดอกก็ทยอยบาน นะ ต้นนี้มีรู้สึกว่ามี9ดอกฮะถือว่าเป็นเลขมงคลเลย สุดยอดจริงๆฮะ ว่านมหาลาภ ยังมีดอกเป็นไม้มงคลอีกนะเลขมงคลด้วย เลข9ฮะ สุดยอดจริงๆ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าๆก็ จิบกาแฟกันสักแก้วหนึ่งกับแก้วสวยๆของน้าเล็กเนี่ย เพิ่งได้มาใหม่ ก็ถือว่าเข้ากับบรรยากาศของ ธรรมชาติที่เราอยู่นะ เนี่ย น้าเล็กจะบอกอะไรฮะ สื่ออะไรว่า ตัวเรานะ บางทีมันก็ สามารถที่จะ ลิขิตชีวิตตัวเองหรือว่าออกแบบชีวิตตัวเองได้นะ ไม่เชื่อลองดูฮะ เราทุกคนล้วนมีเป้าหมายในชีวิต แต่ถ้าใครที่ไม่มีเป้าหมายก็คือเหมือนกับเดินไม่มีเข็มทิศนั่นเองนะ เป้าหมายของน้าเล็ก ก็คือการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะท่องเที่ยวไปกับธรรมชาติมีไลฟ์สไตล์ที่อยู่กับธรรมชาติ นะ เพราะ สิ่งที่เราสัมผัสมาหลายปีนะเป็นสิบสิบปี นะ น้าเล็กอยู่กับธรรมชาตินะ ก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ย มันมีความสุขมีสมาธิมีอะไรที่หลายๆเรื่องที่อยากจะแบ่งปันนะจากธรรมชาติ มันก็เลยมีเป้าหมายที่แบบชัดเจนนะเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ จะเห็นว่าน้าเล็กปลูกต้นไม้นะดูแลต้นไม้เอาใจใส่ต้นไม้ นะ ก็เพราะอย่างนี้แหละ เราใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติและเรามีความสุข ไม่ต้องให้ใครมาบอกไม่ต้องให้ใครมาสั่งนะ เราสั่งตัวเองนะพาตัวเองเข้ามาหากับสิ่งที่มัน ทำให้จิตใจเราสบายอะเรามีความสุขนะ เราสังเกตหลายๆคนที่เขาบอกว่าเขามีความสุขกับ สิ่งที่เขามี เราลองสังเกตดูว่ามันใช่จริงหรือเปล่า นะ เพราะบางคนมันก็ชั่วครั้งชั่วคราว หรือบางคนออกรถใหม่มา ก็ดีใจกับรถใหม่อยู่ แค่ไม่นานนะพอรถเก่าก็ไม่มีความสุขแล้ว หรือบางคนซื้อต้นไม้มาใหม่ ดีใจอยู่สักพักหนึ่ง นะเห่ออยู่สักพักหนึ่ง พอหมดกระแส ก็หมดความสุข แล้วก็ ทิ้งตายไป นะนั่นคือเป็นความสุขที่แบบว่าไม่ได้ยั่งยืนนะเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราวนะ แต่สำหรับน้าเล็กแล้ว อยู่กับธรรมชาตินะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะ เนี่ยปลูกต้นไม้หลากหลายนะ มีดอกมั่งไม่มีดอกมั่งนะ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยนะ ไม่ใช่ว่าจะ ปลูกอะไรแล้วสำเร็จหมดทุกอย่างมันก็มีบ้างนะ ปลูกแล้วก็มีตายบ้างนะ มีไม่ออกดอกบ้างมันก็ธรรมดา เพราะว่าปัจจัยของ ธรรมชาติมันมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้เราจะต้องเรียนรู้ไปนะฮะ ทุกเช้าน้าเล็กก็เนี่ยมีโอกาสมาจิบกาแฟมาแบ่งปันกัน ก็อยากจะบอกเส้นทางดีๆสำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหาอยู่นะ คนเราอะ สุดท้ายนะ ก็ไปอยู่กับธรรมชาติ เราเห็นไหมฮะว่า หลายๆคนที่บอกว่ามีเงินมีทองเยอะแยะ พยายามไป ซื้อที่ซื้อทางมี ที่ดินหรืออะไรนะไปอยู่ในป่านะไปซื้ออยู่กับธรรมชาติอยู่กับเขา สร้างบ้านที่สัมผัสธรรมชาตินะ นั่นแหละคือ ชีวิตที่แท้จริงของคนเรา คงไม่ต้องการที่แบบ โอ้โหจะอยู่ในเมืองแบบว่าชอบชีวิตวุ่นวายชอบห้องแอร์อะไรเงี้ย มันไม่เสมอไปฮะ แต่ว่า หลายๆคนเลยนะที่เราสัมผัส ดาราต่างๆเนี่ยมองหา ที่ที่มัน อยู่ในธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอย่างเงี้ย เสื้อผ้าก็ไม่ต้องเลิศหรูนะ รถก็ไม่ต้องใหญ่โตบ้านก็ไม่ต้องใหญ่โตอยู่กับธรรมชาติแล้วมันมีความสุข เห็นไหม เรามองไปทางไหนมันก็สดชื่นนะเจอดอกไม้สวยๆก็สดชื่น มันไม่ต้องปรุงแต่งนะอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่า น้าเล็กมาจิบกาแฟอย่างงี้ คือถ้าไม่ใช่ชีวิตจริง วันสองวันก็เบื่อแล้ว แต่น้าเล็กทำทุกวันนะออกแบบชีวิตตัวเองทุกวันว่าได้สัมผัสธรรมชาติก่อนที่จะไปทำงาน นะ หลายคนก็อาจจะอิจฉาเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเราใช้ชีวิตยังไง เราออกแบบเองฮะ อย่าให้ใครมาออกแบบชีวิตให้เรา เรากำหนดเองผิดพลาดอะไรก็ตัวเราเองแก้ไขกันได้ แต่ถ้าให้คนอื่นมากำหนดให้ แล้วฝืนตัวเองฝืนเราเนี่ยโอ้โหมัน เป็นเรื่องที่แบบ มันแก้ไขไม่ได้ล่ะมันเศร้านะบอกตรงว่ามันเศร้านะ ถ้าเรากำหนดตัวเองแล้วทำได้ดีไม่ดีก็ค่อยว่ากันไป นี่แหละฮะมุมกาแฟของน้าเล็กก็จะแบ่งปันเรื่องราวกับธรรมชาติการใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ของน้าเล็กแบบนี้ นะ ตอนนี้ยังทำงานอยู่ ยัง รับราชการอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เกษียณ ชีวิตของน้าเล็กก็จะไปแล้ว โบยบินไปอิสระแล้ว นะ เส้นทางที่เราอยากจะเดิน อยากจะท่องโลกไปนะ การเตรียมการวางแผนของน้าเล็ก อาจใช้เวลา เป็น10 ปีนะ แต่ว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนไง เราไม่ได้ว่า เสแสร้งนะ ไม่ใช่ว่าอยากจะไปอยู่ธรรมชาติอะไรเงี้ยแบบเสแสร้งนี่คือ ใช้ชีวิตทุกวันก็คือเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ นะ น้าเล็กไม่เคย ต้องการที่จะไปอยู่ในเมืองในอะไรที่มัน แบบ คนเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ชอบนะ ชอบใช้ชีวิตแบบอยู่กับธรรมชาตินี่แหละนะ ก็มาแบ่งปันนะให้รู้ว่าเนี่ย การใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติของเล็กเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป้าหมายของน้าเล็กที่จะเดินไปก็คืออยู่กับธรรมชาตินะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กคิตนัย Channel สวัสดีครับ